สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเสกสรรนะครับทำธนู จากวันนี้จะมาสอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับรหัสวิชาว13101นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะครับวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นักเรียนดูว่าครูเสกสรรเนี่ยนะครับ มี ทรงผมที่ แปลกแหวกแนวมานะครับซึ่งเป็นทรงผมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับนักเรียนลอง ทายดูสิครับว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นเป็นใครนะครับซึ่งตรงนี้จะมีลักษณะที่ผมนี่ฟูๆนะหนวดเครานะที่ยาวๆนิดนึงแต่ตรงนี้ครูเสกสรรไม่มีนะครับนะแต่อันนี้ ดูแล้วนะครับหลายคนคงคิดออกแล้วนะครับว่าเป็นอะไรเป็นใครนะครับตัวนี้ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใครนะครับครูเฉลยเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับอันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเก่งในด้าน ฟิสิกส์นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ทำให้นักเรียน ได้ ศึกษาเรียนรู้นะเกี่ยวกับประวัติของท่านดูนะครับแล้วนักเรียนจะ มีใจรักในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปเลยนะครับตัวนี้มีลักษณะเป็น ผมฟูๆนะครับ ต่อไปมาดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ ที่นักเรียนเห็นตัวนี้นะครับ เห็นเป็นรูปอะไรเอ่ยนักเรียนครับ บางคนนี้ยกมือขึ้นทันทีเลยอยู่ทางบ้านนะครับยกมือขึ้นทันทีเลยอ๋อมันเป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ให้เวลานิดนึงนะครับตัวนี้ทุกคนก็ตอบทันทีเลยนะครับว่าเป็นรูปหนอนนะครับนี่เป็นหนอนผีเสื้อนะครับหนอนผีเสื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นมีการเจริญเติบโตหรือไม่นะให้นักเรียนคิดก่อนนะครับว่า หนอนมีการเจริญเติบโตหรือไม่และเมื่อหนอนมีการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนะการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะตอบได้แล้วนะครับนะว่าหนอนมีการเจริญเติบโตนะก็มีการเจริญเติบโตแต่ว่ามีการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับว่าเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับตอนนี้เราจะพูดถึงวัฏจักร นะวัฏจักรของสัตว์คืออะไรนะครับวัฏจักรของสัตว์คืออะไรนะนักเรียนลองช่วยกันคิดสิครับว่าวัฏจักรของสัตว์เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับในที่นี้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก บางคนคิดออกแล้วนะครับว่าจะคิดเหมือนตรงกับคุณครูหรือไม่นะครับตรงนี้วัฏจักรของสัตว์นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงในขณะที่มีการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับ ซึ่งมีการหมุนเวียนเป็นรูปแบบที่คงที่นะครับแบบ ซ้ำเดิมแบบต่อเนื่องวนไปนะครับตัวนี้ครูก็จะมีตัวอย่างของกบ วงจรชีวิตของกบนะครับมาให้ดูนิดนึงแต่ยังครูยังไม่พูดถึงตรงนี้รายละเอียดเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปทำซึ่งตรงนี้เราจะมีกิจกรรมนะกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่1นะฮะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ตรงนี้ก่อนอื่นเราจะมาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมก่อนนะครับจุดประสงค์ของกิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะแล้วก็สร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ นะ ดูตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้จะมีการรวบรวมข้อมูลนักเรียนจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลของตนเองนะครับนะจากนั้นก็จะมีการสร้างแบบจำลองนะบรรยายชีวิตวัฏจักรของสัตว์ออกมานะครับ ลำดับสไลด์ต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเราก็ต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ในการทำในครั้งนี้นะครับซึ่งวัสดุอุปกรณ์ในนี้อันแรกเลยก็คือบัตรภาพ นะบัตรภาพแสดงการเจริญเติบโตในระยะต่างๆนะซึ่งในวัฏจักรเนี้ยครูจะให้เป็นวัฏจักรของมนุษย์ นะครับแล้วก็มีงานหนึ่งคือไก่ นะแล้วก็ผีเสื้อไหม นะครับอันนี้จะเป็น บัตรภาพแสดงการเจริญเติบโตนะครับที่ครูได้แจกให้นักเรียนไปแล้วนะครับอันที่2ก็คือบัตรคำนะครับบัตรคำ นะก็คือมีลักษณะเป็น แผ่นภาพแผ่นคำบัตรเป็นแผ่นภาพแผ่นต่างๆนะครับนะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ QR code ที่ให้นักเรียนนะครับได้ ที่ทางบ้านนะครับ เข้าไปสแกน ที่มีโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับเข้าไปสแกน QR code ได้เลย ก็จะมีเป็นบัตรภาพนะบัตรคำที่แสดงให้นักเรียนดูนะครับ นี้ก็ง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป คลิก ไม่ต้องมีบัตรเป็นระบบออนไลน์แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ลำดับต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของบัตรภาพ นะครับบัตรภาพที่นักเรียนได้สแกน QR code เข้าไปหรือ สิ่งที่ครูได้ แจกให้นักเรียนไปนะครับ อันนี้เป็นบัตรภาพ อันนี้บัตรภาพแรกก็จะเป็นภาพของ มนุษย์นะครับ มนุษย์ก็จะมีอยู่สองรูปภาพนะครับ ก็จะมีรูปภาพของบัตรภาพของลูกเจี๊ยบนะไข่ไก่ แล้วก็ไก่ตัวเต็มวัยนะก็จะมี ดักแด้ไหม นะครับผีเสื้อไหม แล้วก็หนอนไหม แล้วก็ ไข่ไหมนะอันนี้จะเป็นบัตรภาพที่ครูได้แจกให้ไปหรือนักเรียนสแกน QR code เข้าไปดูแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นบัตรคำนะบัตรคำนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น ที่แสดงให้นักเรียนเห็นว่า บัตรคำมนุษย์ตัวเต็มวัยนะมนุษย์ในวัยแรกเกิดเป็นลักษณะเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงมีที่อยู่อาศัยเป็นยังไงการกินอาหารเป็นยังไงนะก็จะมีของไก่ นะครับของไก่ แล้วก็จะเป็นบัตรคำของ ผีเสื้อไหมนะครับอันนี้คุณครูได้ขยายให้ดูว่านะครับบัตรคำมันเป็นยังไงนะครับผีเสื้อไหมเป็นยังไงดูแล้วนักเรียนทางบ้านนะครับดูแล้วว่าตรงกับคุณครูไหมหรือสแกน QR code ไปเหมือนคุณครูไหมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนในการแสดงวิธีทำของเราที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ลงมือทำในกิจกรรมในวันนี้นะครับ อันแรกนะครับที่ครูจะให้ทำก็คือ1นะครับ จับคู่บัตรภาพแสดงการเจริญเติบโตในระยะต่างๆนะครับของอันแรกคือของมนุษย์นะแล้วก็ของไก่แล้วก็ผีเสื้อไหมนะครับกับบัตรคำนะก็มีการให้นักเรียนจับคู่ได้เลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นครูให้ไปเนี่ยจะเป็นกระดาษนักเรียนตัดออกมาแล้วก็มีการจับคู่กันนะระหว่างภาพนะครับกับบัตรคำนะนี่ก็จับคู่กันได้เลยนะครับอันนี้ ลำดับต่อไปนะสไลด์ต่อไปนะครับ อันที่2นะครับให้นักเรียนร่วมการอภิปรายลำดับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับลักษณะการกินอาหาร ลักษณะอย่างแรกคือลักษณะการกินอาหารนะครับแหล่งที่อยู่ในขณะที่เจริญเติบโตของมนุษย์นะครับจะมี ของไก่ ผีเสื้อและผีเสื้อไหมนะครับตรงนี้ สไลด์ต่อไปเลยนะครับตอนนี้ถึง แล้วข้อที่3เมื่อนักเรียนได้ จับคู่แล้วนำ อภิปรายแล้วนะครับจากนั้นให้นักเรียนเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตมนุษย์นะครับของมนุษย์ไก่ผีเสื้อไหมนะแล้วมานำเสนอซึ่งตรงนี้นะครับครูก็ได้มี ตัวอย่างนะการเขียนแผนภาพนะครับของวัฏจักรของ มนุษย์นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างโดยที่มีลูกศรชี้ตามลำดับนะไปนะครับจากนั้นก็วนไปกลับไปที่เดิมนะครับตรงนี้เป็นวัฏจักรของมนุษย์ก็ครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของวัฏจักรของไก่นะก็คล้ายๆกันนะครับซึ่งตรงนี้คุณครูก็ทำเป็นตัวอย่างนะเป็นรูปแบบของการทำเป็นวัฏจักรต่างๆให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเผื่อจะมีใครจะมีแนวไอเดียต่างๆนะหรือจะไม่ตามแบบคุณครูหรือมีแนวความคิดนะว่าจะโยงไปทางไหนก็เป็นแนวความคิดที่นักเรียนได้คิดออกมาเป็นรูปแบบใหม่ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวัฏจักรของผีเสื้อไหมนะครับซึ่งลักษณะก็คล้ายๆกันและครูได้ออกรูปแบบต่างๆที่ นักเรียนเผื่อใครยังไม่มีไอเดียว่าเราจะออกแบบรูปแบบไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจากนั้นนะครับนะให้นักเรียนนะครับทำในใบงานนะเรื่องวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตซึ่งคุณครูได้แจกให้ไปแล้วนะครับได้แจกให้ไปแล้วในนี้นักเรียนได้ลองขึ้นมาทำตรงนี้จะเป็นตัวอย่างก็จะมีวัฏจักรของผีเสื้อไหมวัฏจักรของไก่วัฏจักรของ มนุษย์แนวนี้นักเรียนได้ออกแบบนะเขียนแผนผังออกมาแผนภาพออกมาว่ามีลักษณะเป็นยังไงโดยที่นักเรียนใช้บัตรคำนะกับแผนภาพประกอบนะว่าวัฏจักร สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงลำดับการมันเป็นยังไงลำดับขั้นมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ของครูก็จะให้เวลานักเรียนสักประมาณ5นาที5นาทีนะครับนะ5นาทีในการทำใบงานเรื่องนี้อีกสักครู่หลังจากจบ5นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูเราจะมาลองดูว่านักเรียนได้ทำใบงานออกมาแล้วเหมือนคุณครูไหมนะครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับนะครับ กลับมาพบกับครูเสกสรรเหมือนเดิมนะครับนะตอนนี้ครูเสกสรรให้เวลาที่นักเรียนไปแล้วนะครับประมาณ5นาทีนะครับ5นาทีตรงนี้นะนักเรียนคงจะทำใบงานของครูเสกสรรเสร็จแล้วนะครับนะว่า วัฏจักรวาดภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะก็จะมีมนุษย์นะไก่แล้วก็ผีเสื้อไหมนะครับนี้เรา ในลำดับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการว่านักเรียนทำแบบ ใบงานเสร็จแล้วนะครับเป็นยังไงเหมือนของคุณครูไหมนะก็จะเป็นแบบสุดท้ายก็จะเป็นการสรุปผลนะครับสรุปผลตรงนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็จะเป็นลำดับนะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ ของมนุษย์จะเป็นอย่างไรนะครับแผนภาพวัฏจักรของมนุษย์นะครับ ลำดับแรกเลยนะครับนะก็จะเป็นมนุษย์ที่เป็นลักษณะของตัวเต็มวัยนะครับลักษณะมนุษย์ของตัวเต็มวัยจะมีรูปร่างลักษณะนะคล้ายกับ นักเรียนก็รู้อยู่แล้วคล้ายกับเด็กแรกเกิดนะครับแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะอย่างกับตัวเรานะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะมีการสืบพันธุ์นะครับมีการตั้งท้อง9เดือนนะจากนั้นก็จะมีการคลอดลูกออกมาเป็นทารกตัวน้อยๆนะที่เราเห็นนะครับการกินอาหารก็จะมีการกินอาหารที่หลากหลายนะอย่างเช่นปกติเรากินอาหารอยู่แล้ว5หมู่นะครับ5หมู่นะมีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะจากนั้นนะครับเราก็ลำดับต่อไปก็จะเป็น วัยมนุษย์วัยแรกเกิดนะครับวัยแรกเกิดตรงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับทางลักษณะทางพันธุกรรมนะครับตัวนี้นะแต่มีขนาดเล็กกว่าเท่านั้นเองนะเป็นตั้งแต่เล็กเลยนะมีการเจริญเติบโตตามวัยนะครับนะจนเป็นมนุษย์ ตัวเต็มวัยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กแรกเกิดเนี่ยจะมีอายุตั้งแต่0ถึง1ปีนะครับถ้าเป็นวัยเด็กนะตอนนี้นักเรียนก็ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่นะครับซึ่งอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3นี่ก็จะอยู่ในวัยเด็กอยู่วัยเด็กนี้จะมีอายุตั้งแต่1ปีถึง12ปีนะครับจากนั้นเมื่อวัยเด็กแล้วนักเรียนก็จะเข้าสู่ในวัยรุ่นนะสู่วัยรุ่นและนี้มีอายุตั้งแต่12ปีถึง20ปีนะครับจากนั้นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่นะซึ่งจะเป็นวัยที่จะต้อง เป็นวัยที่มีการทำงานมีใช้ความคิดที่มากขึ้นนะครับตัวนี้จะมีอายุตั้งแต่20ปีถึง60ปีนะครับอันนี้จะเป็นวัยผู้ใหญ่จากนั้นนะ ก็เข้าสู่วัยสูงอายุนะครับสูงอายุนี้ก็จะมีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปนะครับ ในวัยทารกเนี่ยนะครับก็จะมีการดื่มนมนะในของจากแม่ในช่วงแรกๆก่อนนะครับจากนั้นก็จะกินอาหารที่มีความหลากหลายนะซึ่งอาหารครบ5หมู่ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งต้องให้ครบ5หมู่นะครับแต่ละมื้อเนี่ยเราต้องให้ครบให้5หมู่นะครับ หรือบางมื้อไม่ครบก็ได้นะครับแต่ก็จะเป็น ในวันหนึ่งให้ครบนะให้ครบนะครับ จากนั้นนะนี่ก็จะเป็นแผนภาพวัฏจักรของมนุษย์นะนักเรียนดูแล้วเป็นไงครับเหมือนของคุณครูไหมนะครับ ต่อไปวัฏจักรต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวัฏจักรของไก่นะครับวัฏจักรของไก่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของ เริ่มที่ไก่ตัวเต็มวัยนะครับไก่ตัวเต็มวัยนี่อันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกเจี๊ยบแต่ว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะมีสีขนที่เข้ม นะครับมีสีสันที่สวยงามเพื่อที่จะดึงดูดนะเพศตรงข้ามนะครับนะ มีการสืบพันธุ์ มีการสืบพันธุ์มีการออกไข่นะครับการสืบพันธุ์นี้จะอยู่ในช่วงอายุ 2-4 ปีนะครับ 2-4 ปี นะคุยเขี่ยอาหารตามธรรมชาตินะครับอาหารของมันก็คือพวกข้าวเปลือกไส้เดือนรำข้าวแมลงต่างๆอันนี้จะเป็นอาหารนะ ไก่อาศัยอยู่ก็คือจะอาศัยอยู่ในไหนครับนักเรียนอยู่ในไหนครับ ก็ต้องอยู่ในเล้านะครับไก่ก็ต้องอยู่ในเล้านะ จากนั้นเมื่อ ตัวเต็มวัยแล้วนะก็มีการผสมพันธุ์ก็จะออกมาเป็นไข่ไก่นะครับไข่ไก่ตรงนี้จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆ เกือบรีนะครับเกือบรีนะจะมีสีน้ำตาลอันนี้เราคุ้นกันอยู่แล้วนะครับนะภายในไข่ก็จะมีไข่ขาวไข่แดงแล้วก็จะมีตัวอ่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาไปเป็นรูปร่างคล้ายๆกับลูกเจี๊ยบนะครับซึ่งลูกเจี๊ยบในไข่ใช้อะไรนะใช้อาหารที่สะสมอยู่ในไข่แหละนะครับเป็นอาหารนะครับประมาณ21 วันนะลูกเจี๊ยบก็จะมีการฟักออกมาซึ่งฟักตรงนี้ก็จะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการฟักนะครับนะแล้วก็ส่วนมากจะอยู่ในเล้าบ้างหรืออยู่ในบนกองฟางหรืออยู่ใน มุมบ้านต่างๆนะครับตรงนี้ จากนั้นไข่ไก่ ออกมาแล้วก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะลูกเจี๊ยบที่เรารู้จักกันคือลูกไก่นั่นเองนะครับลูกไก่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ แม่ไก่ที่ตัวเต็มวัยนะครับแต่ว่ามีสีเหลือง เป็นไงครับสีเหลืองอ่อนๆนะไข่ที่ฟักออกจากไข่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะครับจะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะ 3-6 เดือนนี้จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยเลยนะครับนะคุ้ยเขี่ยอาหารเหมือนเดิมนะอาหารของมันก็จะมีพวกรำข้าวนะครับหนอนแมลงวันข้าวเปลือกต่างๆนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในเล้าเหมือนเดิมนะครับเป็นไงบ้างครับนะ วงจรชีวิตของไก่นะครับเหมือนของคุณครูหรือเปล่านะครับนะจากนั้นมาดูอันสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นผีเสื้อไหม นะครับผีเสื้อไหมนี้ก็ผมก็จะเริ่มจากตรงไข่ไหม นะไข่ไหมนะนักเรียนสังเกตดูมีรูปร่างเป็นลักษณะกลมขนาดเล็กนะมีสีเหลืองอ่อนนะครับสีเหลืองอ่อนนะตัวอ่อน ก็จะมีอาหารนะสำหรับตัวอ่อนด้วยนะครับประมาณ ใช้เวลาประมาณ 10-12 วัน หนอนก็จะมีการฟักออกมานะตรงนี้ จะอยู่ในผ้าที่มีความชื้นนะครับเลี้ยงในห้องที่มีอุณหภูมิประมาณ 24-25 องศานะครับตรงนี้ ลำดับ ถัดไปก็จะเป็น อะไรครับนักเรียนหนอนไหม นะครับหนอนไหมก็จะมีลักษณะเป็นยาวๆนะลำตัวเป็นป้องนะครับมีลักษณะเป็นสีขาวนะอันนี้ใช้เวลาประมาณ 20-25 วันนะครับ 20-25 วันจะเจริญเติบโตเป็นดักแด้ต่อไปนะอาหารที่มันชอบกินเลยก็คือใบหม่อนนะใบหม่อนนี่เป็นอาหารเลยบางคน อาจจะรู้จัก บางคนยังไม่รู้จักใบหม่อนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนักเรียนลอง search เข้าไปดูใน Google นะครับเขาเห็นว่าใบหม่อนนักเรียนก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ กรณีส่วนมากจะถูกหนอนไหมจะถูกเลี้ยงในตาข่ายนะครับหรือภาชนะที่จะใส่ใบหม่อนลงไปเอาไปอยู่ในตาข่ายหรือภาชนะก่อนนะแล้วก็เอาใบหม่อนให้มัน ใส่ใบหม่อนลงไปให้เป็นอาหารของมันนะครับจากนั้น หนอนไหมก็จะกลายเป็นดักแด้นะครับดักแด้ไหมเราเรียกว่าดักแด้ไหมนะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายลีลีนะครับมีสีขาวมีสีเหลืองนะในดักแด้นี้จะไม่มีการกินอาหารนะนักเรียนนะจะใช้เวลาประมาณ 10-12 วันจะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะครับซึ่งในตัวใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าจะอยู่ในจ่อ บางคนอาจจะงงว่าในจ่อคืออะไรในจ่อก็คือตรงนี้นักเรียน ที่มีลักษณะเป็น กระด้งที่เป็นซี่ๆที่อยู่ภายในเนี่ยที่เป็นช่องๆเนี่ยนะเขาก็จะเอาดักแด้ไปวางไว้นะครับในจอนะครับ บางคนก็ยังงงอยู่ยังงงก็ ค้นหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตของเราได้ตอนนี้การเรียนรู้ของเราไม่ได้อยู่ที่ในหนังสือแล้วนะฮะค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับจากนั้นก็จะเป็น ผีเสื้อไหมที่เป็นตัวเต็มวัยนะครับซึ่งตัวเต็มวัยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะก็จะมีส่วนหัวนะครับส่วนอกแล้วก็ส่วนท้องนะครับตรงนี้ นะจะมีรูปร่างลักษณะยาวมันคล้ายๆกันนะ รูปร่างลักษณะยาวนะครับเป็นปล้องสีขาวเหมือนเดิมนะครับมีปีก2ปีกนะครับจากนั้นก็มีการสืบพันธุ์แล้วก็เมื่อมีการสืบพันธุ์แล้วก็จะมีการวางไข่นะเป็นไข่ไหมก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะก็จะไม่กินอาหารเลยอันนี้ก็จะไม่กินอาหารเลยนะครับนะจะอยู่ในภาชนะที่เราเรียกว่ากระด้งหรือตะแกรงนะครับที่ภาชนะตรงนี้นะครับจากนั้น มารู้อย่างนี้แล้วนะครับแผนภาพนักเรียนเนี่ยนะเหมือนของคุณครูไหมหรือมีความคล้ายนะครับ จากนั้นเมื่อนักเรียนดูแล้วมีความเหมือนหรือใครยังไม่เหมือนหรือไม่ ยังทำไม่ถูกหรือทำผิดเนี่ยนักเรียนสามารถ เอาตรงนี้ไปเป็นแนวทางหรือ ว่าทำถูกไหมนะครับจากนั้นคุณครูก็จะมาทำการสรุป กิจกรรมของเรานะครับว่าในเรื่องนี้ในกิจกรรมนี้เราได้อะไรบ้างนะครับจากกิจกรรมอันแรกคือกิจกรรมที่เกี่ยวกับ มนุษย์นะครับเราบอกว่าสรุปได้ว่ามนุษย์ในวัยแรกเกิดนะจะมีการเจริญเติบโตเป็นมนุษย์ตัวเต็มวัยนะครับนะก็สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้มีลูกนะออกเป็นมนุษย์วัยแรกเกิดได้นะครับมีการเจริญเติบโต นะครับการสืบพันธุ์ ต่อไปก็จะเป็น กิจกรรมที่เราทำก็คือกิจกรรมของ แม่ไก่ นะก็คือสรุปได้ว่าไก่ตัวเต็มวัยนะครับเมื่อมีการสืบพันธุ์แล้วนะครับก็จะออกมาเป็นไข่นะซึ่งในไข่ก็จะมีตัวอ่อนนะมีการเจริญเติบโตอยู่นะตัวอ่อนก็จะมีร่างกายที่ สมบูรณ์นะแล้วก็จะฟักออกจากไข่จากนั้นก็เจริญเติบโตเป็นไก่ตัวเต็มวัยต่อไปนะครับตรงนี้ อันสุดท้ายนะก็คือเกี่ยวกับ ผีเสื้อไหม นะผีเสื้อไหม ตัวเต็มวัยนะครับเมื่อมีการสืบพันธุ์ก็จะมีการออกไข่นะครับแล้วก็ฟักออกจากไข่แล้วเจริญเติบโตไปเป็นดักแด้ต่อนะครับจากนั้นดักแด้ก็เจริญเติบโตเป็นผีเสื้อไหมตัวเต็มวัยนะครับอันนี้ก็สรุปในกิจกรรมนี้นะครับว่าวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะก็จะมีวัฏจักรของมนุษย์ วัฏจักรของไก่วัฏจักรของผีเสื้อไหมนะครับซึ่งใน สัปดาห์นี้นะหรือคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นหรือจบรายการก่อนนะครับจากนั้นว่าสัปดาห์หน้านะคุณครูเสกสรรจะมี คลิปวิดีโอในการนำเสนอใน วิชาวิทยาศาสตร์ นะต่อไป เรื่องอะไรนะครับก็นักเรียนก็สามารถติดตามได้นะติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย